เอ๊ะดูดี เอ๊ะเก่งจังเลย อ่ะอ่ะอ่ะทำทำเข้าเร็ว เดี๋ยวอาอัดคลิปไว้ให้ เออ เอาเร็วเร็วเร็วอุ้ยปลาได้ยัง เขาจะแบบกรีดกรารตอนแรกที่แบบปลา เอ้ยให้อาหารปลาน้องโลดน้องโลด อ่ะเร็วเร็วเร็ว
ทำให้พ่อไม่อยากทำงานต่อแล้ว อยากอยากมาโอ้ยเปียกเปียกโอ้ยเปียกโอ้ย
เจ้าโลดน้อย
หนีเลยรอดหนี
อ่ะเร็วไปให้ทางนู้นบ้างแล้วปลาเปลี่ยนที่โอ้โหปลาโลดมันฉลาดเว้ย
หลอกล่อปลาอีกแล้ว
หา หาล่อปลาที่ใหม่ เออ มายังมายัง มายังมาปลามายัง
โอ้ยดีดีมาให้ทางนี้ปลาตัวน้อย
ปลาก็ตามมา
เอาไม่น้อยแล้วมาแล้ว
เออเก่งเก่งเก่ง
โอ้
ไม่เห็นหน้าหลานเลย
ยสนุก โอ้ยสนุก
อ่ะอ่ะไหนทำไง อืม
ดีดดีดปลาดีด
ไป